กรี๊ดสิครับกรี๊ด ริชาร์ลิสัน ตอกหน้าอันโตนิโอ และวิลสัน เคยยิงประตูบอลโลกไหม ริชาร์ลิสันกองหน้าตัวตึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ จัดการสวนกลับมิคาอิล อันโตนิโอ หัวหอกเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับคัลลัมวิลสัน สวัสดีมิตรรักแฟนบอลที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety คุยแต่บอลค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันหน่อยนะคะ คืนนี้แล้วนะคะ กับการชิงถ้วย เอฟ เอ คัพ แอบหวังเล็กๆเหลือเกินว่าคืนนี้โชคจะเข้าข้างผีสักหน่อยนะคะ มากันที่ข่าวแรกเลยค่ะ แอบหวังความโรแมนติกของ เอฟ เอ คัพทำงานคืนนี้รูปเกมปีศาจแดงเป็นรองแน่นอน เป๊ป กวาร์ดิโอลา เตรียมจัดชุดใหญ่และชุดเก่งลงมาชำเรา โดยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน การครองบอลอาจจะสูงกว่าในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นหากคิดจะพิชิตโคตรทีมมหากาฬ ผู้เล่นพันอสูรต้องเล่นให้ละเอียดทุกเม็ด เกมรับห้ามแสดงความผิดพลาดออกมาหรือผิดพลาดให้น้อยที่สุดค่ะ เกมรุกเมื่อมีโอกาสต้องเด็ดขาด ซึ่งเป็นเรื่องยากมากๆที่จะให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ แมนเชสเตอร์ซิตี้เน้นการครองบอลพลางเปิดเกมรุกเข้าใส่ชนิดเต็มรูปแบบแน่นอน ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเน้นเกมรับรอโต้กลับอย่างแน่นอนเช่นกัน เกมแบบนี้อยากให้เอริกเทนฮากส่งเฟร็ดลงตัวจริงมากกว่าคริสเตียนเอริกเซน เพราะสามารถเล่นเกมรับได้ดีกว่า แถมอาจได้รับหน้าที่พิเศษให้คอยติดตามล่ามโซ่เควินเดอบรอยน์ไม่ให้แผลงฤทธิ์เหมือนเกมล่าสุดที่เจอกันในโอลด์แทรฟฟอร์ด นอกจากนี้นะคะ ยังอยากให้มาคัสแรชฟอร์ดเล่นเป็นหน้าเป้ามากกว่าหน้าซ้าย เพราะด้วยรูปเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตั้งรับการทิ้งหัวหอกที่มีความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวไว้ในแดนหน้า น่าจะสร้างประโยชน์ได้มากกว่าการทิ้งอองโตนี่ มาร์ซิยาล หรือวอลต์ เวกฮอร์สไว้ในแดนหน้า แต่เอริกเทนฮากมีสิทธิ์คิดมากค่ะ ตัวอย่างเช่น การส่งมิดฟิลด์สี่คนลงเล่นพร้อมกันคือ ส่งกาเซมิโร่ เฟร็ด และคริสเตียนเอริกเซน หรือวอลต์ เวกฮอร์ส ลงเล่นพร้อมกันตรงกลาง โดยโยกบรูโน่ เฟร์นันเดส ออกไปเล่นทางขวาหรือทางซ้าย ซึ่งเกมที่ถูกลิเวอร์พูลถล่มด้วยสกอร์ เจ็ดประตูต่อศูนย์ กุนซือชาวดัตช์ก็ทำแบบนี้แหละค่ะ ขอบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะอันโตนี่อาจหายเจ็บไม่ทัน จนต้องโยกบรูโน่ เฟร์นันเดส ออกไปทางขวา เจดอนซานโชทางซ้าย และมาคัส แรชฟอร์ด เป็นหัวหอกค่ะ หรือบางทีอาจจะปรับเป็นระบบหลังสามเหมือนอย่างที่โอเล่กุนนาร์โซชาชอบนำมาใช้รับมือคู่แข่งร่วมเมืองแล้วได้ผลนะคะ หมายความว่าลุคชออาจถูกขยับเข้ามาเป็นหนึ่งในสามเซนเตอร์ แล้วให้ไตเรลมาลาเซียหรือดิโอโกดาโลลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย หรือบางทีแฮร์รี่แม็กไกวร์อาจได้ลงตัวจริงร่วมกับราฟาเอลวารานและวิกตอร์ลินเดเลิฟ ส่วนตรงกลางอัดแน่นด้วยกาเซมิโร่ คริสเตียนเอริกเซน และเฟร็ด โดยให้บรูโน่ เฟร์นันเดส เป็นหน้าต่ำอยู่ข้างหลังหัวหอกในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ พูดง่ายๆว่าจะหยุดแมนเชสเตอร์ซิตี้มันต้องใช้แท็กติกพิเศษอะไรแบบนั้น แต่บ่อยครั้งที่โค้ชคิดมากไปแล้วก็นำมาซึ่งความพินาศ สุดท้ายขอบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เต็มที่ก็แค่แพ้และไม่ได้แชมป์ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่คาดหมายเอาไว้แล้ว แต่หากพลิกล็อกโค่นยักษ์ใหญ่ตัวสีฟ้าได้สำเร็จขึ้นมา มันจะเป็นทั้งชัยชนะและการคว้าแชมป์อันทรงคุณค่ามากกว่าธรรมดาหลายเท่า ยังไงก็ขอให้เด็กผีเชียร์ปีศาจแดงกันเยอะๆนะคะ เถื่อนจัด ครอบครัวเปาอังกฤษโดนสาวกโรม่าคุกคามหลังพ่ายนัดชิงยูโรปาลีก ความตายอยู่แค่เอื้อมจริงๆ ถ้าไม่มีการ์ดสนามบินอยู่แถวนั้น วันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา ควันหลงหลังจากเกมที่เซบีย่าชนะการดวลจุดโทษโรม่าในนัดชิงชนะเลิศศึกยูโรปาลีกปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ในเกมนี้ แอนโทนี เทเลอร์ ผู้ตัดสินที่หนึ่งของเกมนี้ถูกโจมตีโดยแฟนๆหมาป่าเยอะมากๆ และคลิปการไม่พอใจของโชเซ่ มูรินโญ่กลายเป็นชนวนของการที่แฟนๆโรม่าไปเจอผู้ตัดสินรายนี้พร้อมลูกและเมียกำลังเดินทางกลับประเทศอังกฤษ ในขณะที่อยู่ที่สนามบินได้มีแฟนบอลจำนวนมากจะเข้ามาเอาเรื่องผู้ตัดสินและคนในครอบครัวเขาเยอะมากๆค่ะ ซึ่งในคลิปนี้แฟนบอลหลายร้อยชีวิต รอจะหาเรื่อง ซึ่งการ์ดของสนามบินก็ต้องคอยช่วยเหลือและพาผู้ตัดสินและครอบครัวเข้าไปยังเครื่องบินอย่างปลอดภัย ซึ่งก็มีการเรียกร้องให้ทุกองค์กรของวงการฟุตบอลออกมารณรงค์ประณามแฟนบอลกลุ่มนี้กันเยอะมากๆนะคะ ก็มีหลายสโมสรนะคะที่ถูกมองว่าไม่น่ารักเพราะพฤติกรรมแฟนบอลนี่แหละค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะคะ กรี๊ดสิครับกรี๊ด ริชาร์ลิสัน ตอกหน้าอันโตนิโอ และวิลสัน เคยยิงประตูบอลโลกไหม ริชาร์ลิสันกองหน้าตัวตึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ จัดการสวนกลับมิคาอิล อันโตนิโอ หัวหอกเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับคัลลัมวิลสัน ดาวเตะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่ล้อเลียนเขาหลังนักเตะยิงได้แค่ประตูเดียวจากการเล่น ยี่สิบเจ็ด เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นับตั้งแต่ย้ายมาเล่นด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ หรือราว ส องพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ เหตุการณ์ที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นหลังหัวหอกทีมชาติบราซิล ยิงประตูในช่วงท้ายเกม ช่วยให้ต้นสังกัดไล่ตีเสมอหงส์แดงด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม หลังตกเป็นรองด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ในครึ่งแรก โดยงานนี้เจ้าตัวฉลองแบบสุดเหวี่ยงจนถึงขั้นถอดเสื้อและเต้นท่าแดนซ์นกพิราบ ส่งผลให้เขาโดนใบเหลืองไปโดยปริยาย ก่อนที่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลจะทำประตูชัยจากดิโอโกโชตาทำให้สเปอร์แพ้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สี่ ค่ะ หลังจบแมตช์ดังกล่าว อันโตนิโอกับวิลสันก็ล้อเลียนริชาร์ลิสันยกใหญ่ว่าทำประตูในลีกได้ สี่ ลูก แต่โดนริบไป สาม ประตู เพราะถูกตัดสินว่าเป็นจังหวะล้ำหน้า รวมถึงบอกว่าสตาร์เลือดแซมบ้าถอดเสื้อทุกครั้งจนทำให้เท่ากับว่าโดนใบเหลืองไป สี่ ใบ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้น ริชาร์ลิสันโดนใบเหลืองไปแค่ใบเดียวเท่านั้นค่ะ ริชาร์ลิสันซึ่งย้ายมาจากทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมาเล่นกับสเปอร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตัดสินใจตอบโต้วิลสันกับอันโตนิโอผ่านคลิปที่โพสต์ลงบนแพลตฟอร์ม TikTok ว่า ทั้งคู่ยิงประตูในศึกฟุตบอลโลกได้กี่ลูก พร้อมด้วยอีโมจิรูปใบหน้านิ่งสงบค่ะ ทั้งนี้ริชาร์ลิสันทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับบราซิลในศึกเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบสอง โดยสามารถยิงได้ สาม ประตูจาก สี่ เกมที่ลงเล่น ที่สำคัญประตูที่หมุนตัวยิงส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายในเกมชนะเซอร์เบีย คว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์ด้วย ทั้งนี้อันโตนิโอไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศที่สุดแสนยิ่งใหญ่ในเกมฟุตบอลโลกร่วมกับจาเมกาเลย ขณะที่วิลสันได้ลงสนาม สอง เกมในฐานะตัวสำรองให้กับทีมชาติอังกฤษ แต่ไม่สามารถตะบันตะข่ายให้ทัพสิงโตคำรามในเวิลด์คัพได้เลย ก็เป็นการตอกกลับไปแบบจุกๆนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมรับฟังข่าวสารฟุตบอลค่ะ หากอ่านชื่อใครผิดพลาดไปขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เนื้อหาต่อไปจะเป็นเช่นไร ติดตามได้ทางช่อง สิบสาม อี ที Football Variety คุยแต่บอลค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ